ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ผัดไทยผัดโคราชห่อละ20 บาทร้อนๆเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านผัดไทย20 บาทนะครับ
เตี๋ยวคั่วไก่ผัดไทยผัดโคราชค่ะ
ครับเป็นผัดโคราชนะครับเป็นสูตรโคราชนะฮะ พิกัดก็ตลาด บางใหญ่นะฮะ ที่นี่นะครับ วันนี้ ขายดีเติมน้ำซอสอีกนะ มีเส้นนะครับ ใช้เป็นเส้นอะไรครับเนี่ย
เป็นเส้นจันทร์ค่ะเส้นสดนะคะ
เส้นจันทร์เส้นสดนะ มาขายวันไหนบ้างครับที่นี่ครับ
ทุกวันค่ะพี่
ทุกวันเลยนะ เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะถึงประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ
ครับ อ๋อถึงมา2 ทุ่มครึ่งบ่ายโมงครึ่งนี่สามารถมาซื้อได้เลย
ใช่ค่ะ
สามารถมาซื้อได้เลยนะเปิดเร็วเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ผัดไทยผัดโคราชร้อนๆเลยนะคะ
นี่ ไข่นะ
เจียวไข่ไว้เลยนะคะ
เจียวไข่ไว้เลย อยู่ที่ร้านนี่มีคั่วไก่ด้วยนะ
ใช่ค่ะมีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วก็ผัดหมี่โคราชค่ะ
ครับ ราคาเดียวกันใช่ไหม
ราคาเดียวกันทุกอย่างค่ะ
ราคาเดียวกันทุกอย่าง20 บาท ช่ำๆเลยนะเส้น มีขายที่อื่นไหมครับ
มีที่ตลาดพระปิ่นสามค่ะ
พระปิ่นสามนะฮะ
ใช่ค่ะอันนั้นจะไปเป็นบางวัน
อ๋อก็คือร้านเดียวกัน
ใช่ค่ะร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันนะ
ใส่แล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ผัดไทยผัดโคราชห่อละ20 บาทร้อนๆเลยค่ะ
เรียบร้อยนะครับเสร็
เรียบร้อยแล้วค่ะ
จแล้วพร้อมขายแล้วครับ อันนี้ก็คือน้ำ
อันนี้เป็นซอสผัดไทยค่ะ
ซอสผัดไทยอ๋อ
อันนี้จะเคี่ยวปรุงมาเรียบร้อยเลย
ครับครับ คนละสูตรนะฮะ
ใช่คนละสูตรกันนะคะ
ตอนแรกผมเข้าใจว่าสูตรเดียวกันนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ มีโคราชจะต่างหาก
ครับ
จะมีซอสต่างหาก
โอ้จะมีซอสต่างหากอีกนะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ผัดไทยผัดโคราชห่อละ20 บาทร้อนๆเลยค่ะ
อยู่นี่ขายมากี่ปีแล้ว
ประมาณปีกว่า
ปีกว่าเองโอ้เพิ่งมาขายนะฮะไม่นานเท่าไหร่นะ ก็แสดงว่าตอนแรกนี่คือไม่ได้ขายของเหรอครับ
ๆตอนแรกขายอย่างอื่นนะพี่
ขายอย่างอื่นโอ้
<laughs> ขายอย่างอื่นแล้วก็ขายอยู่ที่อื่นด้วยเพิ่งมาตรงนี้
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
การตอบรับดีนะครับที่นี่นะ
เพิ่งดีขึ้นนะ
เพิ่งดีขึ้นนะ
จริงๆก่อนนี้ดีกว่านี้แล้วก็ช่วงโควิดก็
ครับ โอ้
ช่วงรอบสองเนี่ยค่ะ
ก็ ครับครับโควิดรอบสองก็อย่างว่านะ ลำบากกันหน่อยครับ
สวัสดีค่ะถามได้นะคะห่อละ20 บาทร้อนๆเลยค่ะ
ไก่คั่วไก่ผัดหมี่โคราช
คั่วไก่ห่อหนึ่งนะคะ ร้อนๆเลยนะคะพี่หมี่โคราชผัดไทย
สแกนได้เอาอะไรดีคะ พี่เอาอะไรไหม จ้า
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ผัดไทยร้อนๆเลยค่ะห่อละ 20 บาทนะคะ
จ้า สแกนได้นะคะ
ผัดหมี่โคราชมีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาอะไรไหมคะพี่ เอาพี่ห่อจ้า มีสามอย่างนะคะโคราชผัดไทยคั่วไก่นะคะ
ร้อนๆทุกอย่างเลยค่ะพี่
เอาพอเดียวละคะ ผัดไทยหนึ่งคั่วไก่หนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ผัดไทยผัดโคราชค่ะ
สแกนอะไรดีคะ
สวัสดีค่ะถามได้ค่ะพี่นี่คั่วไก่ผัดไทยผัดหมี่โคราชค่ะ
โอเคค่ะพี่ขา
ผัดไทยห่อหนึ่งนะคะ แล้วก็คั่วไก่ห่อหนึ่งนะคะ
ขอนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ ผัดไทยสามห่อ ผัดไทยสามห่อจ้า
ผัดโคราชค่ะ
อันนี้เป็นผัดโคราชนะครับ ผัดไทยโคราชนี่ใส่อะไรหมูนะครับ
ไก่ค่ะพี่
อ๋อไก่
ได้เลยนะคะ
ครับครับ ใส่เนื้อไก่นะฮะ
นี่ถ้าจะให้อร่อยต้องใส่หมู
ครับครับ
แต่เราจะขาย20ไม่ได้นะคะ
ครับครับ ก็หมูก็ราคาสูงเนาะ
อย่างละห่อบอกไหมคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีลูกค้าที่เป็นอิสลามด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับครับอิสลามทานได้ จะตามทานสบายเลยครับร้านนี้ ก็เป็นไก่นะฮะ
เอาครบ5ห่อเลยแม่จะได้ไม่ต้องทอน
เดี๋ยวเรา ขายดีสุดนี่ผัดเส้นวันละกิโล
เมื่อก่อนนะพี่ก่อน
ครับ
50 โลได้นะ 50-60 โล
50 โลได้เลย โอ้เพราะว่าขาย3อย่างเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ช่วงนี้ลดลงมาก็น่าจะเกือบ
ครับ ครับครับเหลือประมาณ25โล
ประมาณนั้นนะคะประมาณ30
ครับ
โลประมาณ
ครับครับออกประมาณ30โลเนาะ
ใช่ค่ะประมาณ
ก็ยังได้อยู่นะ 30โลเนาะ
ยังพอได้ค่ะ
ยังพอได้อยู่เนาะ คือต้องขายให้ได้จำนวนเยอะใช่ไหมฮะถึงจะพอได้เนาะ จะพอได้กำไรนะครับ
กำไรได้อยู่แล้วพี่
ครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ